ขี้เถ้าครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเว้าเรื่องขี้เถ้าครับ ขี้เถ้าที่เฮานี่แหละครับ เฮ็ดดังไฟนี่แหละครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ เจ้าฮู้บ่ครับพี่น้องว่าขี้เถ้านี่มันมีประโยชน์บักหลายเลยครับ ประโยชน์กับการเกษตรนี่ครับพี่น้องครับ เฮาสามารถเอามาเป็นยาไล่แมงก็ได้นะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้งามก็ได้นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิเฮ็ดคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับว่ามันเฮ็ดจั่งใดครับ ขี้เถ้านี่ครับ มันจั่งสิมีประโยชน์กับต้นไม้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันคุณสมบัติของขี้เถ้าก็คือว่าเพิ่นมีความเป็นด่างครับพี่น้องครับ อันหม่องใดที่ดินเพิ่นเปรี้ยวนะครับพี่น้อง ดินเพิ่นมีความเป็นกรดนะครับ ปลูกต้นไม้บ่งามนะครับพี่น้องครับ เฮาก็สามารถเอาขี้เถ้าเนี่ยครับไปจัดการไปแก้ปัญหาหม่องนี้ได้ครับ เอาไปปรับสภาพให้ดินให้มันดีขึ้นครับพี่น้องครับ แล้วก็ขี้เถ้านี่ก็มีคุณสมบัตินี่ที่สามารถขับไล่แมงนะครับ ออกจากพืชผลของเฮาได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการนำขี้เถ้าไปใช้กับต้นไม้ครับ ว่าใช้กันจั่งใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันแรกที่เฮาสิเฮ็ดจากขี้เถ้าก็คือสารไล่แมงครับ ครับ สารไล่แมงครับ อุปกรณ์ก็สิบ่มีหยังครับ ก็สิมีพระเอกในท้องเรื่องก็คือขี้เถ้า แล้วก็อันที่สองกับนี่ครับพี่น้องครับ น้ำครับ สองอย่างเท่านี้ครับพี่น้องครับ ครับ อัตราส่วนก็คือน้ำ 3 ลิตรต่อขี้เถ้า 1 ถ้วยครับ แต่ว่านี่ผมก็สิเฮ็ดนี่แหละครับ ของผมนี่ใส่ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ขี้เถ้านี่ก็ตามมีครับ ตัวนี้มันใช้อยู่ตลอดครับ ขี้เถ้าก็บ่พอใช้ครับ มันออกมาแล้วผมก็ตักไปเฮ็ดครับ มันก็มีอยู่เท่านี้ ก็ใส่ตามที่มีนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ อันดับแรกครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาเติมน้ำไว้ในนะครับ ในภาชนะที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็มานี่แหละครับพี่น้องครับ มาขูดขี้เถ้านี่นะครับ นี่ อยากได้หลายเท่าใดก็ขูดเอาเลยครับพี่น้องครับ บาดนี้เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปใส่ในน้ำครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปหลายๆครับ นี่ใส่แล้วครับ ใส่อีกครับ นี่ใส่ลงไปครับ บาดนี้พอเฮาใส่แล้วครับ ได้แล้วเฮาก็คนพี่น้อง คนนะครับ คนให้มันอันนี้ละลายครับพี่น้องครับ แล้วก็ถิ่มไว้ครับ บาดนี้ต้องถิ่มไว้เด้อครับพี่น้อง ถิ่มไว้คืนหนึ่งครับพี่น้อง ให้มันตกตะกอนครับ นี่ คน คน คนก่อนนะครับ คนแล้วก็ปะไว้บาดนี้ ปะไว้คืนหนึ่งครับพี่น้อง คืนหนึ่ง มันก็สิตกตะกอนครับ บาดนี้หลังจากที่มันตกตะกอนแล้วนะครับ มื้ออื่นเช้าเฮามาเบิ่งนะครับ เฮาสิมาจับน้ำเบิ่งครับว่าน้ำมันนี่สิเป็นสีเมือกๆครับ สีมึนๆนะครับ มันเมือกๆนั่นแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าในน้ำนี่มันสิมีสารซิลิกาครับ พี่น้องครับ ก่อนที่ถิ่มไว้มื้ออื่นนี่ครับ เฮาก็ต้องนี่ครับ ในระหว่างเฮ็ดตอนนี้มันก็สิมีเศษนั่นเศษนี่เนาะครับเนาะ ของมันอยู่ในคิงไฟมันก็มีเศษหญ้าเศษยุงเศษหญ้าเศษหยังก็เฮาก็ตักออกครับ ขี้ถ่านนี่อิหยังนี่ที่มันลอยนี่เฮาก็ตักออกครับนี่ อันไหนเฮาบ่ต้องการเฮาตักออกเลยครับพี่น้องครับ ตักก็ถิ่มมันหม่องนั้นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตักออกเนาะครับเนาะ แล้วก็ถิ่มไว้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็ค่อยมาเบิ่งครับ นี่ครับ เท่านี้ก็แล้วล่ะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ยามเช้าครับ หลังจากที่ถิ่มไว้หนึ่งคืนครับ เบิ่งติล่ะครับ ใสแจ๋วเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็ โอ้ นี่ก็จับเบิ่งก็มึนๆเมือกๆจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ที่เพิ่นว่ามีซิลิกานี่ก็มึนๆเมือกๆนี่ล่ะครับพี่น้องครับ บาดนี้พอเฮาได้แล้วเฮาก็ต้องกรองเด้พี่น้อง บ่ซั้นมันสิตันไอ้หัวพ่นของเฮาเด้ครับพี่น้อง เฮาต้องกรองก่อน ก่อนเอาไปใช้นะครับ กรองผ้าขะแยงนี่แหละครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปฉีดไปพ่นนะครับพี่น้องครับ บาดนี้นอกจากสิเอาขี้เถ้าเนี่ยมาเฮ็ดน้ำไล่แมงนะครับพี่น้อง ขี้เถ้ายังสามารถเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยเด้อครับ เพราะว่าไอ้ขี้เถ้านี่เพิ่นมีสารอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นแคลเซียมกับโพแทสเซียมครับพี่น้องครับ ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้เป็นอย่างดีครับพี่น้องครับ เฮาก็วิธีเฮ็ดเฮาก็บ่ยากเด้พี่น้อง ก็ตักก็ไปโรยๆนะครับ ใต้ต้นไม้ใต้โคนไม้นะครับพี่น้องครับ ให้เพิ่นได้ดูดได้กินของเพิ่นไปนะครับ เหมาะสำหรับหม่องใดที่มันเป็นดินเปรี้ยว ดินเค็มครับพี่น้องครับ ขี้เถ้านี่ก็สามารถช่วยปรับสภาพดินให้มันมีความเป็นด่างมากขึ้นนะครับ ก็ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้ครับ แล้วก็ในขี้เถ้านี่ก็สามารถเฮ็ดให้ผนังเซลล์ของต้นไม้นี่มันแข็งแรงครับ มันจั่งต้านทานต่อการกัดเจาะกินของแมงทั้งหลายได้นะครับนี่ เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ได้รับชมคลิปแล้ว มักแหน่บ่ครับ เห็นว่ามีประโยชน์แหน่บ่ครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ แล้วบัดหน้าผมสิหาความอิหยังที่มันเกี่ยวกับการเกษตรมาสู่พี่สู่น้องได้รับชมรับฟังอีกครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ